สวัสดีครับมาพบกับผมสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกันใน วันพฤหัสที่ 6 นะครับพฤษภาคม 2564 นะครับผม วันนี้ก็มาเจอกันในช่วงเย็นนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกานิดๆนะครับผม 18 นาฬิกานิดๆเมื่อคืนหลังจากเมื่อคืนนะครับที่เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตกก็ไม่ได้ตกหนักอะไรมากมายนะครับที่สวนผมก็ ตกนิดหน่อยนะครับพอดิน ชุ่มๆอยู่นะครับผมวันนี้ก็มา หลังจากที่ผมออกไปขายน้ำอ้อยนะครับช่วงเช้า พอเย็นมาผมก็จะมาเพาะข้อตาอ้อยนะครับหลังจากที่บ่มไว้ประมาณ2 วัน 2 คืนนะครับ บางถุงก็บ่มไว้แค่1 วัน 1 คืนนะครับ บาง ท่อนก็จะรากยังไม่ออกนะครับบางท่อนก็รากออกแล้วนะครับ ในการบ่มก็คือผมก็ไม่ได้แช่นะครับไม่ได้แช่น้ำนะครับก็หลังจากที่ตัดมาผมก็ จะบ่มไว้เลยนะครับผมพอผมมา ใส่ถุงดินเพาะชำเสร็จปุ๊บผมก็จะเอา ฟางนะครับฟางที่ผมหมักเอาไว้ นะครับ หมักเอาไว้เน่าให้มันเน่านะครับแล้วก็ผมจะ พรมน้ำนะครับ พรมน้ำให้ชุ่มนะครับ ให้มีความชุ่มแล้วผมก็จะมาปิด ข้างหน้าของเขานะครับปิดหน้าถุง นะครับเพื่อที่จะให้มันกักเก็บ ความชื้นนะครับ คือเราจะ ต้องไม่ต้องรดน้ำเยอะนะครับเรารดน้ำแค่3 วันครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไป รดน้ำเยอะเพราะว่า ฟางเน่าเนี่ยฟางที่หมักไว้แล้วเนี่ยมันจะมีความ อมน้ำอยู่นะครับค่อนข้าง ครับผมก็มาดูนี่ครับ นี่คือด่างมาเลนะครับ นี่ครับมันจะมีความเป็นด่างอยู่นะครับนี่เขาจะมีความ เป็นแป้งนะครับ แป้งเขาจะคุมเอาไว้เนี่ยครับพอเรา ออกดูอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นด่างนะครับ แถวนี้จะมีด่างมาเลกับสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์โบราณนะครับผม ฝั่งด้านนี้ก็จะมี เมอริชาร์ดนะครับ สีสำโรง1แล้วก็ 92-127 หยวนเกียงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูป่าที่3ชุดที่3กันเลยครับผมเรื่อยๆนะครับ ก็กราบออกไปเรื่อย ตัวนี้จะเป็นชุดที่3นะครับสายพันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับผม ที่สวนเราจะเน้นคือสิงคโปร์น้ำผึ้งเลย นะครับ สายพันธุ์นี้สายพันธุ์ เดียวนะครับที่ ตอบโจทย์ ที่ดีที่สุดในสวนของเราเลยเพราะว่าเราปลูก สายพันธุ์นี้สายพันธุ์เดียวนะครับ ก็สายพันธุ์อื่นๆก็กำลัง นะครับกำลังทยอยนะครับ กำลังทยอยปลูก ปลูกเพื่อที่จะมา วิเคราะห์ดูนะครับว่า สายพันธุ์ อื่นๆเนี่ยมันดีสำหรับสวนเราไหมนะครับ มันดีสำหรับสวนเราไหม นะครับมันจะการเจริญเติบโตของเขาดีแค่ไหนนะครับผม ครับผมก็มี นี่ฮะเดินมาดูได้นะครับข้างใน นะครับ กำลังจะ หาคนมาช่วยลอกอยู่นะครับ ถ้าทำเองไม่ไหวก็ จะ หาคนมาช่วยนะครับ บางที่ก็สูงนะบางที่ก็ไม่สูงนะครับ ลาวามาช่วยนะครับ วันนี้ลาวา แขก ไม่ได้รับเชิญนะครับ นี่นะครับของเราก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีฝั่งด้านนู้น จะมีชุด4ชุด5แล้วก็ ภายในอาทิตย์นี้จะลงอีกชุดที่6นะครับประมาณ300หลุมอย่างน้อยๆก็300หลุมนะครับ ก็อาจจะเว้นเป็นเดือนหนึ่งปลูกครั้งหนึ่งหรือว่า2 เดือนปลูกครั้งหนึ่ง โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดไลค์ให้กำลังใจนะครับสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่มาเข้ามารับชมนะครับผม ให้กำลังใจขอบคุณครับผมสวัสดีครับ